สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-ytv YouTube ก็ woy-ytv YouTube ก็ woy-ytv TikTok ก็ woy-ytv เอาละครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ของบ้านเมืองกันสักหน่อยฮะ ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ ที่ประสบกับอุทกภัย และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับผู้ที่สูญเสีย ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไวๆขอให้ความสุขของชีวิต กลับมาไวๆขอให้สถานการณ์มันคลี่คลายและแก้ไขไปในทางที่ดีนะครับเอาใจช่วยเต็มที่นะฮะส่งกำลังใจตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะอยู่ภาคไหนๆก็ไทยด้วยกัน นะฮะก็พ่อแม่พี่น้องคนไทยเหมือนกันนี่แหละนะครับ ผมก็เป็นบุคคลธรรมดานี่แหละ แต่อดที่จะคิดไม่ได้ว่ารัฐบาลเนี่ย ภายใต้การ บริหารจัดการ ประเทศนี้นะ ของพรรค ภูมิใจไทยหรือพรรคสีน้ำเงินนี่แหละครับ โดยการสนับสนุนของพรรคสีส้มหรือว่าพรรคประชาชน และพรรคกล้าธรรม และอีกหลายพรรคที่ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ ท่านผู้ชม นอกจากหลายๆพรรคไปยื่น หอกอาญาสิทธิ์ไปยื่นเก้าอี้ให้อนุทินชาญวีรกุลนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถึงอย่างไรใครๆก็รู้ว่า ตัวนายกจริงๆไม่ใช่อนุทินคือเนวิน ชิดชอบ ที่นั่งอยู่บนเขากระโดง โกงที่ดินของพระมหากษัตริย์นะครับ นั่นคือที่ดินของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่5มอบให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ใช้ประโยชน์ ในประเทศนี้ แต่เนวิน สืบทอดจากคนที่เป็นพ่อ นะครับ โกงที่รถไฟ ที่พระมหากษัตริย์สืบทอดมาถึงเนวินแต่ที่ดินตอนนี้เป็นชื่อชัยชนกชิดชอบคือลูกชายของเนวินก็คือพรรคสีน้ำเงินนี่แหละครับ เราโยงมาถึงการหัวเลือกตั้งสวด้วยโยงมาจนถึงเอาที่ดินของสาธารณะ ในปากช่องนี่นะครับไปเป็นรันเวย์สนามบินของตัวเองคืออนุทิน แค่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าลองมองกันแบบเป็นกลางนะ ถ้าไม่ใช่ตระกูลพวกนี้ล่ะ ถ้าเป็นทางตระกูลชินวัตรนะครับไม่มีแผ่นดินอยู่ หนึ่งนกหวีดออกมาแล้วนักวิชาการออกมาแล้ว พวกสลิม อีพวกกะหล่ำปีตกรถพวกไอ้นักวิชาวิเกิดเชื่อวิชาเกินไอ้แก้วหน้าหมา นะครับ ไอ้จตพอกจตพพวกคอปทปทพวกควายประทวงออกมาหมดแล้วครับ อีหมออีพยาบาลอีต่างๆเนี่ยทั้งหมดนะไอ้แพทย์ไอ้เพิดนักการเมืองแม้กระทั่งข้าราชการนักองค์กรต่างๆออกมาหมดแล้วครับ ผมกำลังพูดตรงนี้นะว่า ประเทศไทยแม่งมีบาปกรรมมีเวรกรรม คนเลวอยู่กลุ่มเดียวนี่คือกลุ่มตั้งแต่ไอ้เนวินลงมาเลยอนุทินลงมาเลยจนถึงไอ้แก้วหน้ามงหน้าม้าจนถึงพวก ใครครับนายพล ที่นั่งแดกนั่งสวาปามไม่เคยไปลบพี่อะไรหรอกครับ แดกเงินเดือนแดกเงินภาษีไปขอเงินไปปล้นเข้ามาเนี่ย รวมหัวกับพวกนี้และก็พวกอีลิท พวกกลุ่มนักธุรกิจไม่กี่หยิบมือครับ ทรงสวยนะฮะโหนเจ้าแล้วครับพวกอมตยะเนี่ย พวกระยำครับ มันไม่ได้รักประเทศหรอกครับ ประชาชนต่างจังหวัด เลือกนายก แต่ประชาชนอยู่หยิบมือเดียวในเมืองหลวงเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยไล่นายก เพราะกูรวย แต่ประชาชนที่เห็นเพื่อไทยเนี่ยเขามีนโยบาย เพื่อปากเพื่อท้องทำได้จริงเนี่ยเขาเลือกนายกมาแต่พวกเฮียนี่ไล่ เพราะกระทบกับธุรกิจพวกมัน แต่กระทบกับธุรกิจ พื้นราบเนี่ยฮะนาข้าวกระทรวงเกษตรกูไม่สนกูเอาของกูอย่างเดียว วันนี้ผมกำลังจะพูดถึงว่าเสร็จนาข้าโคถึก ถ้าลองเป็นน้ำท่วมภาคใต้วันนี้และเป็นนายกอยู่ในพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ อาจจะมี ถึงขนาดไปย่ำยีถึงบ้าน แต่วันนี้ไอ้อนุทินนั่งเฉย นักวิชาการนั่งเงียบ ไอ้จ๋าธนพรไปไหนล่ะมึงตายแล้วใช่ไหม ตายในปี๊บอบแล้วใช่ไหมไอ้ควย อีกหลายคนครับ อีด็อกเตอร์สอหลอกสอลีอีตุ๊ดอีแต๋วทั้งหลายไปไหนหมดฮะ ลงในหลุมยุบไอ้อนุทินหมดแล้วเลือดหายไปกับน้ำ